สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking สำหรับใครที่เปิดทีวีทิ้งไว้หรือนั่งเล่นสไลด์หน้าจอโทรศัพท์กันอยู่หมดเวลาแล้วนะจ๊ะ กลับมาค่ะกลับมาเดินทางตามหาร้านเส้นต้องห้ามพลาดที่จังหวัดชุมพรกันต่อดีกว่า เพราะช่วงนี้นะคะเราจะพาไปทานบะหมี่ต้มยำเกี๊ยวจากร้านเก่าแก่100 ปี ที่ชาวชุมพรบอกว่าถ้ามาชุมพรแล้วไม่มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงอายาถ้าจะโปรยหัวยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการขนาดนี้คงต้องไปสืบสาวราวเส้นกันแล้วละจ้า
สวัสดีครับพี่ต่อยครับพี่ต่อยนะฮะรุ่นที่อะไรละ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ รุ่นที่สี่แล้วค่ะ
รุ่นที่4นะฮะของร้านถ่ำไคคุน
ค่ะ
ถ่ำไคคุนนี่ชื่อของอะไรครับ
ชื่อเตียค่ะ
ชื่อเตียคือ
ค่ะชื่อเตียค่ะ
คนก่อตั้งร้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านนี้เปิดมา40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปี
ค่ะ
รุ่นที่4แล้ว
รุ่นที่สี่แล้วเปิดจริงๆอ่ะมันทำเส้นมาให้ตั้ง80 กว่าปีได้แล้วค่ะ
แรกๆเนี่ยคือทำแค่เส้นขายอย่างเดียว
ค่ะทำเส้น แล้วก็เตี๋ยก็ขายก๋วยเตี๋ยวมาด้วยแต่ขายในตลาดค่ะ
คือสมัยก่อนอาเตี่ยเนี่ยทำเส้นบะหมี่ขาย
ค่ะเส้นบะหมี่
แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่
อยู่ที่
ตลาดค่ะ
ขายอยู่กี่ปีครับ
60 ปีได้
แล้วพี่มาเปิดร้านกี่ปี
พี่มาเปิดร้านก็พี่ช่วยเตี๋ยขายมานานแล้วไม่พี่เป็นสะใภ้ไง
พี่เป็นสะใภ้
แต่ งงานก็มาขายก๋วยเตี๋ยวเลย
ก็เบ็ดเสร็จกับ100 ปีแล้วนะเมนูที่ขายของที่นี่คืออะไรครับ
ค่ะค่ะ ก็หมี่เกี๊ยวค่ะ
เมื่อก่อนก็ขายแค่หมี่เกี๊ยว
หมี่เกี๊ยวแล้วก็ต่อมาก็ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาขายด้วยขายเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำอย่างเงี้ยบะหมี่น้ำเกี๊ยวน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เมนูที่ตั้งชื่อก็คือบะหมี่เกี๊ยวน้ำนี่แหละใช่ไหมครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวนะว่าบะหมี่เกี๊ยวน้ำที่นี่มีสูตรลับความอร่อยอย่างไรบ้างครับ
หมี่เกี๊ยวค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ไปครับไป
ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ก็บอกแล้วว่าร้านถ่ำไคคุนเป็นร้านบะหมี่เก่าแก่ของจังหวัดชุมพร ซึ่งเรื่องราวความเป็นตำนานนี้เกิดขึ้นตั้งแต่รุ่นเตี่ยหรือนายไคคุณแซ่ถ่ำโดยเตี่ยนะคะเริ่มจากการทำเส้นบะหมี่ส่งขายภายในจังหวัดชุมพร แล้วก็ต่อยอดมาเปิดร้านบะหมี่เกี๊ยวรถเข็นในย่านตลาดเก่า ส่งต่อกิจการให้กับน้องชายลูกสาวและลูกชาย ซึ่งเป็นสามีของพี่ต่อยนั่นเองค่ะ นี่นับนิ้วดูแล้วเนี่ยสืบทอดกันมายาวนานถึง4รุ่นแล้วนะคะเนี่ยแหมอยู่มายาวนานถึง1ศตวรรษขนาดนี้แสดงว่าบะหมี่สูตรอาเตี่ยต้องร้อยแรงแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปล้วงเคล็ดลับที่หน้าเตากันเลยดีกว่าค่ะพี่บ่าว
เอาล่ะบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูเส้นบะหมี่ก่อนดีกว่านะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างชื่อให้กับ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ทางร้านนะครับผมนี่คือเส้นบะหมี่นะฮะที่ทำกันสืบทอดกันมาเป็นเกือบ100 ปีนะครับผมไหนขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิ
ค่ะ
จุดเด่นของบะหมี่เราเป็นยังไง
เหนียวนุ่มอะค่ะ
เหนียวนุ่มอันนี้ทำจากอะไรจ๊ะ
ทำจากแป้งสาลีแป้งหมี่อะค่ะ
แป้งหมี่กับไข่
จ้ะ
คือสูตรนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ไม่เปลี่ยน
เกือบ100 ปีนี่ก็ยึดถือสูตรนี้เลย
ไม่เปลี่ยนค่ะจ้ะ
เวลาลวกกี่นาทีกี่วินาที
อ่า ถึง2 นาทีค่ะ
ลวก 2 นาทีเลย 1-2 นาทีมันจะเหนียวนุ่มเลยใช่ไหมครับผมอันนี้นอกจากที่เราทำขายในร้านเองแล้วเรายังทำขายส่งไปโรงงานด้วยใช่ไหม
1 ถึง 2 นาทีถึง3 นาที จ้ะ จ้ะส่งมาด้วยค่ะ
เป็นโรงงานเก่าแก่ของทางชุมพรอย่างนี้เลย
ค่ะ
โรงงานอยู่ที่ไหนอะ
โรงงานอยู่บางลึกค่ะ
บางลึกกี่ร้านที่ใช้บะหมี่เรา
ส่งในเนี้ยค่ะส่งในเมืองเนี้ยก็ มีหลังสวนกาบบุรีแบบเนี้ยค่ะ
คือเกือบทั้งหมดของชุมพรเนี่ยใช้บะหมี่จากร้านเราหมดเลย
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นค่ะบะหมี่ก้อนนั้นแหละค่ะคือตัวสำคัญเรื่องความอร่อยของที่ร้านนี้ซึ่งพี่ต๋อยก็วิเคราะห์ความอร่อยจากเส้นบะหมี่ที่อร่อยไม่เหมือนใครนี้ว่าจะต้องมีลักษณะเป็นเส้นกลมและเด็ดกว่านั้นคือต้องเป็นบะหมี่ที่ทำค้างคืนไว้1คืนเพราะจะทำให้แป้งจับตัวกันแน่นเรียงเส้นสวยงามและให้สัมผัสที่เหนียวนุ่มเป็นพิเศษค่ะ โดยแต่ละวันที่โรงงานนะคะจะต้องตวงแป้งไข่น้ำให้ได้สัดส่วนแล้วนวดให้เข้ากันจากนั้นก็จะได้แป้งทั้งหมดจำนวน10ลูกซึ่งแป้ง1ลูกนะคะจะสามารถรีดและตัดเป็นเส้นบะหมี่ได้จำนวน60ห่อแต่ละห่อจะบรรจุทั้งหมด10ก้อนพอบวกลบคูณหารดูแล้วโรงงานบะหมี่ของถ่ำไคคุนจะต้องผลิตเส้นบะหมี่เฉลี่ย 6,000 ก้อนต่อวันเลยล่ะค่ะซึ่งเส้นบะหมี่ทั้งหมดนี้นะคะจะถูกแจกจ่ายซื้อขายไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วจังหวัดแบบนี้ต้องยกให้เป็นราชาเส้นบะหมี่ประจำจังหวัดชุมพรไปเลยหุยแบบนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวทุกร้านในชุมพรก็อร่อยเวอร์ละสิ
มาดูน้ำซุปกันบ้างครับน้ำซุปของเราใส่อะไรครับเนี่ย
มีกระดูกหมู
กระดูกหมู
จ้ะ
ใช้กระดูกหมูส่วนไหน
ก็มีขาตั้งกับ
โอ้โห
สันค่ะ
นี่กระดูกเยอะมากเลยขาตั้งกับอะไรนะครับ
สันมันนะคะสัน
สันมันนะฮะนี่นะฮะนี่คุณผู้ชมพอเอา กระบวยตักเข้าไปนะเจอกระดูกเลยเนี่ย ควักไปมีแต่กระดูกเท่านั้นเนี่ยต้มเคี่ยวอยู่นานไหม
นานค่ะ
กี่ชั่วโมง
ประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะ
4-5 ชั่วโมงนะฮะแล้วใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างไหม
ค่ะ ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่เลยเหรอเอาแต่ความหวานของกระดูกอย่างเดียวเลย
ไม่ใส่ ใช่
พอต้มเคี่ยวไว้สัก 4-5 ชั่วโมงก็ถือว่าใช้งานได้ละ
ได้
นี่นะฮะแค่น้ำซุปนี่ก็น่าสนใจนะครับผมส่วนตรงอื่นล่ะครับมีอะไรบ้าง
มีหือกล้วยมีลูกชิ้นหมูชิ้นปลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมูสับ
หมูกล้วยชิ้นหมูชิ้นปลาหมูสับพวกนี้ทำเองไหม
ค่ะลูกชิ้นหือกล้วยไม่ได้ทำค่ะเป็นหมูสับอย่างเงี้ยทำส่งเองค่ะ
ลูกชิ้นรับมานะฮะผมแต่อย่างอื่นเราก็ทำเองได้ใช่ไหมครับผมอ่ะแล้วมีอะไรตรงนี้ไหมจุดเด่นตรงนี้มีอะไรบ้างถั่ว
ค่ะ ก็มีถั่วมีพริกค่ะ
คั่วเองนะ ถั่วคั่วเองพริกนี่
พริกก็ทำเองค่ะ
น่าจะเผ็ดมากนะ ฮะ
เผ็ดค่ะ
อันนี้ต้องเผ็ดมากแน่ๆดูจากสีนะฮะใช้พริกอะไรครับ
พริกขี้หนูเนี่ยค่ะ
ใช้พริกขี้หนูธรรมดานะฮะนำมาคั่วแล้วก็มาป่นนะครับผมมีน้ำตาลนี่อะไร
ค่ะ มีกระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียวในน้ำมันหมูใช่ไหม
กากหมูใช่ค่ะ
ตัวนี้นะนี่อันนี้ก็ทำเอง นะครับผมน้ำปลาน้ำส้มอะไรว่ากันไปเส้นมีบะหมี่มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เกี๊ยว
ค่ะ เส้น มีเส้นเล็กเส้นใหญ่มีเกี๊ยวค่ะ
ไหนดูเกี๊ยวหน่อยเกี๊ยวหน่อยเกี๊ยวหน่อยนี่เกี๊ยวทำเองไหมเนี่ย
เกี๊ยวทำเองค่ะ
เกี๊ยวทำเองนะใช้แป้งเดียวกับแป้งบะหมี่เปล่า
ค่ะแป้งเดียวกัน
แป้งเดียวกันเลยแต่ก่อนที่ไปตัดเป็นบะหมี่แล้วก็มารีดแล้วก็ทำเป็นแป้งเกี๊ยวแบบนี้ใช่ไหมครับผมผักใช้ผักอะไร
ใช่ค่ะ มีกวางตุ้งมีผักบุ้งมีถั่วงอกค่ะ
ทุกเมนูใส่3ผักนี้หมดเลยป่ะ หรือว่าแล้วแต่เมนู
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
ส่วนใหญ่ใช้อะไรมากที่สุด
ส่วนใหญ่ก็กวางตุ้งกับถั่วงอกค่ะถ้าเป็นต้มยำหรือต้มจืดอะไรเงี้ย
กวางตุ้งกับถั่วงอก แล้วถ้าเกิดผักบุ้งใช้กับเมนูอะไร
เป็นเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ค่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองเมนูเด็ดของทางร้านเลยก็คือเมนู
หมี่เกี๊ยวต้มยำหมี่เกี๊ยวแห้งหมี่เกี๊ยวต้มจืดเงี้ยค่ะ
หมี่เกี๊ยวต้มยำหนึ่งที่นะครับผมเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นเสียงอะไรเนี่ยโอ้ยท้องร้องของแฟนๆรายการนั่นเองแหมแหมแหมดังไม่เกรงใจคนข้างๆกันเลยนะคะ ขอพักสักครู่กันก่อนแล้วช่วงหน้ากลับมาดูหน้าตาแบบคมชัดจัดเต็มระดับ Full HD กันไปเลย ของเมนูบะหมี่เกี๊ยวต้มยำจากร้านถ่ำไคคุนกันต่อค่ะ